เทคนิคการสั่ง เอ ไอ ที่ผู้ประกอบการต้องรู้นะครับ เวลาที่เราคุยเรื่องคำสั่งหรือ Prompt นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Prompt มันจะยาวมากๆเลยเนาะ หลายสำนักหลายตำราก็จะมีการพูดถึงว่าคุณจะต้อง Prompt คุณจะต้องใส่รายละเอียดไปแน่นมากๆนะครับ ส่วนสำคัญที่คุณต้องรู้และเทคนิคสำคัญของมัน คุณต้องแยกส่วนมันออกมาก่อนนะครับ และคุณจะพบว่าส่วนประกอบที่สำคัญจริงๆใน Prompt มีอยู่แค่ สอง อย่างครับ ที่เหลือเป็น optional อย่างแรกครับคือ use case สิ่งที่จะให้มันทำนะครับ คุณต้องชัดเจน use case ให้ได้ว่าจะให้มันทำอะไรนะครับ และอันที่สองครับ เป็นส่วนที่ผมเรียกว่า insight นะครับ insight ที่ว่าคือรายละเอียดความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ สินค้าบริการและความต้องการในงานนั้นๆของคุณที่สัมพันธ์กับ use case นั้นๆ เพราะ เอ ไอ นะครับไม่มีทางรู้จัก insight ของธุรกิจคุณได้ลึกเท่าคุณนะครับ สิ่งสำคัญจึงกลายเป็นว่าคุณต้องให้ Insight มันยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการให้ เอ ไอ ทำคอนเทนต์ให้นะครับ คุณจะต้องบอกว่าลูกค้าคุณคือใครนะครับ เขาต้องการอะไร สินค้าของคุณเจ๋งอะไร ไม่ใช่แค่อะไรนะครับ เจ๋งอะไร มีจุดเด่นอะไร เนี่ยลักษณะแบบเนี้ย เอ ไอ ไม่มีทางรู้ของพวกนี้ได้ลึกเท่าคุณ เพียงแค่คุณบอกเขาไปนะครับคำตอบก็จะตรงประเด็นและแม่นยำมากขึ้น ส่วนอื่นๆที่คุณเคยรู้จักเช่น act as นะครับ สวมบทบาทเป็นเจ้าของธุรกิจให้หน่อย สวมบทบาทเป็นนักการตลาดให้หน่อยนะครับ หรือแม้กระทั่ง emotional tone เนาะ ใส่อารมณ์ ดราม่า funny ตลกต่างๆ สามารถทำได้นะครับ แต่การใส่ตรงนั้นจะเป็นการทำให้คำตอบออกมา มีสีสันมากขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้แม่นขึ้น เพราะความแม่นยำและความตรงประเด็น เทคนิคสำคัญใน Prompt มีแค่ สอง อย่างครับ คือ use case และ insight เท่านี้เองครับผม